สวัสดีครับจากร้านสมจัน ซาวด์ นะครับผมอยู่ที่อำเภอเกษตรวิสัย จังหวัดร้อยเอ็ดของเฮานะครับเบอร์โทรก็ศูนย์หกห้า ศูนย์เก้าสี่ห้าเจ็ดเจ็ดเก้านะครับผมบ่ได้ลงคลิปประมาณสองมื้อสามมื้อนะครับเนื่องจากติดภารกิจนะครับติดงานนะครับต่างจังหวัดนะครับ อ่ะมื้อนี้มาอัปเดตสินค้ากันนะครับเช้ามื้อนี้วันที่ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่วันที่ยี่สิบสี่วันจันทร์นะครับน่าจะยี่สิบสี่แหละ นะครับยี่สิบสี่พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับอ่ะมาเบิ่งตู้ลำโพงกันก่อนนะครับเพิ่งเอาลงมานะครับเพิ่งได้ถ่ายคลิปช่วงสายๆนะครับตอนนี้ก็ประมาณเที่ยงแล้ว นะครับผมตู้เทอร์โบอาจารย์อีทออดิโอนะครับพร้อม บี วี นะครับใบละ สองพันแปดร้อย บาทนะครับตู้ใหม่เมื่อหนึ่งนะครับขอบเอกตะแกรงฉีก ไม้อัดแท้ยี่สิบมิลนะครับผมเป็นตู้เปล่าเด้อนะครับเป็นตู้ใหม่เมื่อหนึ่ง นะครับนี่นะครับพอดีไปงานมาเสาร์อาทิตย์ว่างหันครับ เบิ่งครับคนประกอบการครับ อันนี้เบี้ยวครับ ไอ้แตกครับ เบิ่งรถครับ เบิ่งสภาพครับตัวไปงานมาเละเทะเลยงานนี้ขาดทุนมหาศาลเลยนะครับผมเบิ่งรถ <laughs> เบิ่งรถครับ <laughs> แล้วก็มีตัวแตกนะครับนี่แตกอีก ตัวนี้นะครับ เกิดจากนะครับอันนี้เป็น เป็นประสบการณ์เลยเป็นบทเรียนเลย นะครับผมตัวนี้นะครับตู้คู่นี้นี่ผมใส่หลังรถมานะครับกระเทินทั้งหลังนี่แหละ นะครับออกไซส์สเตย์ฮัท นะครับตู้ตัวนี้ก็สลักกับล็อก นำกันทั้งสองใบนะครับนี่ผมเอาสเตย์นี่ครับ นะครับผมปรากฏว่าสเตย์นี่น่าจะรุดนะครับน่าจะรุดนะครับแล้วมันก็ น่าจะขาดนะครับนี่ นี่เป็นห้อยขาดนะครับเฮ็ดให้ตู้คู่นี้นะครับตู้เสียงกลางนี่รุดนะครับรุดตกลำทางนะครับ รถแล่นประมาณแปดสิบนี่แหละแปดสิบเก้าสิบนะครับถลายตกข้างด้านหลังนะครับ เฮ็ดให้นะครับตู้ข้างตู้เสียงกลางเนี่ย หน้าความลงพื้นนะครับแล้วก็ถลายไปน้ำถนนลาดยาง นะครับก็เลยเฮ็ดให้เป็นแบบว่า บาดเจ็บมาทั้งสองคู่นะครับแต่ดอกนี่ก็น่าสิบ่มีปัญหานะครับผม แต่ตู้นี่น่าจะบ่ได้ใช้แล้วล่ะนะครับเพราะว่า มันมันอันนี้นะครับหรือว่าท่านใดอยากเอาไปใช้อยากเอาไป บำรุงเอาไปอ่าเขาเรียกว่าหยังล่ะ เอาไปซ่อมเอาไปใช้เองนะครับก็มารับได้เลยนะครับใบละห้าร้อย นะครับผมนี่คันเป็นสร้างนะครับถอดแกะตัวนี้ออกแล้วก็ตีให้มันเป็นแบนแล้วก็อันนี้ก็ พ่นสีนะครับขึ้นนะครับตัวนี้ก็อัดเข้าอีก นะครับก็ขึ้น นะครับผมแต่ว่าตัวนี้ผมก็สิขายละใบละห้าร้อยนะครับตู้เปล่า นะครับบ่รวมดอกเนาะ นะครับเพราะว่าดอกข้างในมันก็ยังดีๆอยู่นะครับเป็นตู้ของผมใช้เองนี่แหละนะครับผม นี่ นี่ก็สลักนะครับใบละห้าร้อยเด้อ นะครับผม ราคานี้รับเองเท่านั้นนะครับผม มาเบิ่งของยังว่ามีของใหม่มาอัปเดตนะครับก็มีอ่า power amp ตัวหนึ่งนะครับของ Phonics นะครับ Max สองพันห้าร้อย นะครับตัวนี้ก็เครื่องเดิมนะครับตัวนี้เป็น Class H นะครับผม Class H อ่าราคา ห้าพันเก้าร้อย นะครับ สิบแปด นิ้วข้างละสองดอกเล่นได้นะครับผมนี่ก็เล่นได้นะครับเครื่องเดิมนะครับใส่งานปกติ นะครับ Martin เท่ากับมีเหมือนเดิมนะครับผม Martin ก็มีเหมือนเดิมนะครับของใหม่มือนึงเลย นะครับผมสนใจก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับเบอร์ ศูนย์ หก ห้า ศูนย์ เก้า สี่ ห้า เจ็ด เจ็ด เก้า นะครับผมหรือว่าจะเป็นพวกอ่ามิกเซอร์นะครับพวกเครื่องปรุงก็มีจัดจำหน่ายนะครับนี่มิกเซอร์ก็มีนะครับมีหลายรุ่นหลายยี่ห้อเลย นะครับอันนี้ก็เป็นบูอ่าซาวเบสนะครับเป็นของใหม่นะครับ เป็นของใหม่มือหนึ่งนะครับ บลูทูธ ยู เอส บี และที่สำคัญตัวนี้เอฟเฟกต์แท้นะครับ เสียงดีนะครับตัวนี้หวานเจี๊ยบเลย นะครับไฟผ้า ไฟผ้า แอล อี แอล อี ดี นะครับของของโหมดของโหมดนะครับมีทั้งหมดสี่หัวนะครับหัวละเจ็ดร้อยห้าสิบบาท นะครับเจ็ดร้อยห้าสิบบาทติดทุกตัวนะครับใช้งานปกตินะครับแล้วก็ดอก บี เอ็ม สามร้อย บี นะครับดอกสิบห้าเป็นดอกโครงหล่อนะครับใช้งานปกติสภาพสวยๆเลยงามๆเลยนะครับเดิมดังใช้งานปกตินะครับนี่ ไอเนี่ย ดักฝุ่นดักแมลงนี่ยังดีๆอยู่ครับ ดอกละ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับอันนี้เป็นดอกของมือสอง นะครับปกติดอกละห้าร้อยนะครับดอกสิบห้านิ้วคงปั๊มประมาณห้าร้อยวัตต์นี่แหละนะครับผม อ่าแล้วก็อบอ้อมนะครับ อ่าอบอ้อมตัวนี้ห้าร้อยวัตต์ นะครับผมสภาพเดิมนะครับแต่ว่าก็ตามการใช้งานนะครับอายุการใช้งานดอกละห้าร้อยห้าสิบดอกละห้าร้อย นะครับ อ่ะดอกลำโพง พี อาร์ นะครับหรือว่าดอกทาราก็มีดอกสิบสองนิ้วก็อยู่ด้วย นะครับผม ช่วงนี้นะครับอ่าทางร้านนะครับก็ตอนนี้สั่งโรงงานผลิตตู้ไปแล้วล่ะนะครับบ่ว่าจะเป็นตู้เสียงกลาง ที่เป็นชุดแขวนนะครับที่ราคา ห้าพันเก้าร้อย นะครับแล้วก็ตู้ พี เอส สิบห้านิ้วสิบสองนิ้วนี่ เอาเดี๋ยวบอกเรื่องตู้ต่อนะครับเดี๋ยวมาเบิ่ง power amp นะครับอันนี้ สามพันเก้าร้อย นะครับสิบแปดนิ้วข้างละสองดอกเล่นได้นะครับ ที อาร์ ฝั่งละแปดคู่นะครับ อ่าแปดคู่สิบหกตัวหม้อแปลงใหญ่นะครับคาปาสี่ลูกแกงใหญ่เลยพัดลมหนึ่งตัวนะครับหน้าไม่สวยนะครับเป็นเครื่องประกอบนะครับตัวนี้ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท นะครับ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับแล้วก็ เอ็กซ์ แอล หนึ่งพันแปดร้อย นะครับ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทอันนี้ สามพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับตัวนี้เป็น MOSFET นะครับรุ่นเดิมแล้ว นะครับผมอ่า Modify นี่บ่ยินเสียงนะครับเดี๋ยวตีเป็นงานสร้างอยู่ นะครับผมแล้วก็ pre-sub แยกเสียงนะครับของ New Back ของ เอ็ม พี นะครับตัวละ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะครับแล้วก็เทคโนนะครับอ่า switching น้ำหนักเบาพกพาง่ายนะครับสิบแปดนิ้วข้างละสองดอกอิ่มๆเลยนะครับพันวัตต์ที่แปดโอห์มนะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์ที่สี่โอห์ม นะครับ แล้วก็พวกดอกลำโพงนะครับมือหนึ่งหรือว่าเป็นดอก tweeter เสียงแหลมนะครับหัวจรวด นะครับหรือเป็นปากได้ได้อ่าได้เป็นปากแหลมนะครับนี่ปากไฟซอสนะครับเขาเรียกปากไฟซอสนะครับใส่คอมสี่สี่ได้ นะครับตัวนี้เอามาจัดจำหน่ายให้ลูกค้าเลยนะครับที่เป็นตัวตัวนี้ นะครับผม แหลมคอม สี่ สี่นะครับก็มีจัดจำหน่าย นะครับหรือว่า เป็นของปลั๊กไฟ New Back นะครับ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ อ่ะนะครับเดี๋ยวมาพูดถึงเรื่องตู้ลำโพงเสียงกลางนะครับตอนนี้เสียงกลางอ่าที่เป็นชุดแขวนนะครับชุดละห้าพันเก้านี่ก็สั่งโรงงานเขาผลิตให้อยู่เด้อนะครับตอนนี้กับมื้อนี้วันที่ยี่สิบสี่พฤศจิกายนก็ ติดติดตามติดต่อไปแล้วล่ะนะครับเขาก็คืนงานให้แล้วนะครับพอมันซ่านะครับช่วงนี้ อ่าออเดอร์ไลน์นะครับผมสั่งตั้งแต่ตุลานะครับสามสิบสองใบก็ยังมันมานะครับสามสิบสองใบก็ยังยังยังไม่ได้เลยนะครับผมแล้วก็พร้อมตู้เบสอ่าสิบห้านิ้วนะครับแต่ว่าทันแน่นอนนะครับประมาณต้นเดือนประมาณไม่เกินวันที่สิบนะครับไม่เกินวันที่สิบธันวาน่าจะได้ของ นะครับผมเพราะว่าตอนนี้กำลังขึ้นตู้เสียงกลางนะครับมันช้ากับไอ้ตัวขอบเหล็กนี่แหละนะครับมันช้ามันสากับตัวขอบเหล็กนะครับซุยเข่ามุมซุยตัดนะครับแล้วพวกเลือกพ่นสีอีกนะครับพ่นสีล่อสีแห้งอีก นะครับอ่าแล้วก็ตู้ พี เอส สิบสองนิ้วสิบห้านิ้วนะครับ สิบสองนิ้วสิบห้านิ้วนะครับกสิมีเขามาจัดจำหน่าย นะครับผมกับประมาณต้นเดือนธันวาคือกัน นะครับผม อ่าแล้วก็ตู้เสียงกลางเด้อนะครับแจ้งโอ้นี่ไหมครับเบี่ยวเลย ตกแห้งเติบครับ อันนี้ใบละห้าร้อยนะครับตู้เปล่าครับเอาไปแต่งเอาครับอันนี้ก็กดลงได้ครับนี่ คันเป็นสร้างนี่เอานี่ดึงแล้วก็ยิ่งไปเลยนะครับผมตู้ยิ่งไม่ยังแน่นๆเลยครับตู้ผมไม่ค่อยได้ใส่ แล้วก็ตู้ line array นะครับนี่ จะเป็นแบบนี้นะนะครับแต่ว่าเป็นของใหม่นะครับสีเขาประมาณต้นธันวาคือกันนะครับทั้งหมดหนึ่งโหลนะครับสิบสองใบนะครับเป็นงานเกรดพรีเมียมเลยนะครับนี่งาน สิเป็นตู้แบบนี้นะครับแต่ว่าสิสิเป็นของใหม่นะครับเดี๋ยวเสี่ยวขันมานะครับเดี๋ยวจะเอามาไทยให้พี่น้องได้รับชมรับเบิ่งกันนะครับเป็นปากปากแหลม line array นะครับ line array เป็นแบบไหน นะครับนี่ line array จะเป็นปากเปียๆนี่ครับปากบานๆนี่ นะครับยาวๆตรงสิล่ะใช้แหลมคอมซีซีนะครับเป็นนี่ละ อ่าสิเป็นประมาณนี้ละนะครับผม ดอกสิบสองนิ้วนะครับ เขาเห็นบ่ครับ ก็จะประมาณนี้นะครับพร้อมชุดแขวนนะครับเดี๋ยวราคาเดี๋ยวมาแจ้งอีกทีนึงนะครับเป็นงานโรงงานงานบริษัทงานดีงานสวยเลย นะครับจะเป็นประมาณนี้แหละเข้ามานะครับผมสั่งไปแล้วโลนึง นะครับตอนนี้เขาเจ้ากำลังตัดไม้อยู่ว่าสั่น <laughs> อ่าโอเคครับผมมาอัปเดตเรื่องตู้ลำโพงนี่ประมาณนี้แหละครับโอ้เสียงหลายพี่น้องเอ้ยสเตย์รุด นะครับน่าจะรุดนะครับ ฮัดอยู่ทึ่งตู้ลำโพงนะครับรุดแล้วว่าที่นี่ กระตกลงมากระกิ่งนะครับดีนะครับที่รถเขาเจ้าบ่มาเหยียบนะครับโอ้เป็นเป็นบทเรียนอย่าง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 ใหญ่เลยครับขนาดสเตย์นี่คิดว่าเบอร์ใหญ่แหละครับยังหลุดนี่ เนี่ยมันมีห้อยก็คือไม่มันขาดครับ ก็บ่รู้ว่ามันเป็นจั่งใดมันยังหลุด ตู้ตัวนี้ก็ไถลตกทางหลังอั่น รถปิกอัพเลยนะครับแล่นประมาณแปดสิบเก้าสิบนะครับดีนะครับที่บ่อ่ามีไผเป็นหยังนะครับก็ถือว่าเป็นบทเรียนราคาแพง นะครับผมก็ อ่าก็เลยคิดว่าเอ้าดีกว่าคนสิเป็นหยังนะครับดีกว่ารถเขาเจ้ามาเหยียบแล้วเขาเจ้า เกิดอุบัติเหตุนะครับผมสำหรับตู้ลำโพงนะครับก็ ซื้อใหม่ได้นะครับเนาะ เป็นเป็นบทเรียนเลยล่ะนี่แหละนะครับผม อ่ะโอเคนะครับผมอ่าใบละห้าร้อยนะครับติดต่อเข้ามาได้นะครับ มีอีกสองใบนะครับที่มันสภาพดีนะครับส่วนราคาก็จั่งมาคุยกัน นะครับอันนี้ก็พ่นสีดำก็น่าสิอยู่ครับเป็นตะแกรงเป็นตะแกรงตะแกรงปั๊มโรงงานเลยครับ ประมาณสองมิลสองมิลได้นะครับเป็นตะแกรงอย่างหนาเลย นะครับไม้ยังดีๆนะครับ ตู้ของผมใส่เองนี่แหละโอ้เซ็งหลายครับพี่น้องครับเป็นประสบการณ์เป็นบทเรียนเลย นะครับนะ เที่ยต่อไปก็สิได้ระวังให้มากกว่านี้นะครับโอ้สเตย์นี่ หลุด <laughs> จักมันหลุดหรือไปท่าใด <laughs> นะครับผมอ่ะอยากได้ตู้ลำโพงอยากได้ดอกลำโพงนะครับรับจัดนะครับผม แต่ว่าตอนนี้ก็เสียงกลางยังพอมีนะครับผมเสียงกลางเบิดสู่ใบครับเบิดแหวเบิดคักเบิดแน่ครับ นะครับผม อ่ะโอเคนะครับสนจิตสนใจตัวไหนก็โทรเข้ามาสอบถามกันได้นะครับเบอร์ศูนย์ หก ห้า ศูนย์ เก้า สี่ ห้า เจ็ด เจ็ด เก้านะครับผมร้านสมจัน ซาวด์อยู่ที่อำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับสายไวก็มีจัดจำหน่ายนะครับเข้าหนึ่งออกสองเข้าหนึ่งออกสาม นะครับผม อ่ะอาจสิเว้าเร็วเว้า ฟังบ่ทันนะครับผมขออภัยนะครับเพราะว่ามันคันเว้าช้าเว้าเยินมันสิไปกินเวลานะครับเดี๋ยวพี่น้องสิเบื่อกันก่อน นะครับก็เลยอยากจะพาให้ครบทุกอันแล้วครับนะครับผมอ่ะศูนย์ หก ห้า ศูนย์ เก้า สี่ ห้า เจ็ด เจ็ด เก้านะครับร้านสมจัน ซาวด์อยู่ที่อำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ